วันนี้ผมได้รับหมายศาลมา ผมโดนตำรวจฟ้อง ไอ้ตำรวจที่เหี้ยที่ส่งข้อความด่าผมทุกวันนะ มันเอากฎหมายเล่นงานผม ทั้งที่มันเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ มันเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะ มันหาเรื่องส่งข้อความด่าลูกเมียทุกวันแต่มันใช้กฎหมายเล่นงานผมใช้การแจ้งความดำเนินคดีกับผม ล่าสุด ไม่ได้ผลใช้ทนายฟ้องตรง หาผมใส่ความมัน เห็นไหมครับ ด้วยความเหี้ยของคนนะครับ กฎหมายก็มีไว้ให้สังคมสงบสุข แต่มันมีข้าราชการชั่วๆมันเตรียมใช้กฎหมายในการจัดการกับคนที่เป็นศัตรูมัน ใช้กฎหมายในการกลั่นแกล้งผมมาโดยตลอด ผมร้องเรียนเหี้ยอะไรไปก็แม่งไม่มีใครสนใจ วันนี้ก็ยังไม่มีใครสนใจนะ แต่ทุกคลิปของผมนะมีผู้หลักผู้ใหญ่แม่งเอามีคนส่งมามอนิเตอร์นะว่าวันนี้มาร์คมึงพูดเรื่องอะไร แต่มึงไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยว่าเฮ้ยนี่กูกำลังโดนตำรวจรังแกเนี่ย แล้วกูร้องเรียนถึงนายกเนี่ย ร้องเรียนอายุเนี่ย สายตรงก็เป็นคนมารับเองเรื่องเองด้วยนะแต่วันนี้ก็ยังไม่มีเหี้ยอะไร ขนาดสายตรงนายกนะ มารับเรื่องเองเว้ยเนี่ยตำรวจมันเหี้ยขนาดเนี้ย วันนี้ยังไม่มีส้นตีนอะไรขึ้นเลยนะแล้วใช่ผมเคารพอายุเหรอ เพราะผมไปประท้วงแม่งยัดคดีกูอีก เห็นไหม นี่คือความเลวร้ายของประเทศนี้นะครับ ผมเลยไม่ต้องสู้นะครับ เมื่อวานนี้กลับมาถึงบ้านเมียบอกมีของขวัญให้ <laughs> มีหมายศาลนะครับ จากตำรวจที่แม่งหาเรื่องผมมาโดยตลอดนะครับ ส่งหมายมาฟ้องผมอะ แล้ววันนี้ผมอยู่ดีๆถูกกล่าวหาก็ต้องไปต่อสู้เนี่ยเสียเวลาเวลาแล้ว เห็นไหมครับต้องหาพยานหลักฐานมาต่อสู้นะ ท่านี่วันนี้เรื่องราวคือผมโดนตำรวจรังแกมาโดยตลอด ถ้าจะคุยเรื่องนี้ต้องคุยเนี่ยเริ่มต้นว่าใครเป็นคนเริ่ม แล้วทะเลาะกันมาเรื่องอะไร แต่นี่มันหยิบเฉพาะช่วงนี้ตัวเองได้เปรียบ เป็นงานใช้เทคนิคทางกฎหมายในการจัดการผมนะครับ ดูความชั่วของมันนะครับ แล้วเจ้านายแม่งก็ไม่เคยสนใจอ่ะได้ผมมานั่งทนเหรอ ใช่ไหมสังคมไทยแม่งเหี้ยวันนี้กูอยากเห็นตำรวจติดคุกมากเลยนะครับ เพราะแม่งเหี้ย มันรับใช้เฉพาะคนรวยอ่ะ ใครที่ไม่ยอมมันมันก็แกล้งมันแกล้งนะครับ แถมบางทีมันยังเลี้ยงโจรอีก แทนที่มันจะดูแลคนบริสุทธิ์ใช่ไหมครับ เห็นความเหี้ยไหมครับ วันนี้กระบวนการยุติธรรมจะต้องถูกสังคายนา ไม่มีใครสื่อฉบับไหนมาลงให้ผมเฮ้ยมันนี่มาร์กแม่งกำลังโดนตำรวจยัดคดีชิบหายเลยนะ แต่ไม่มีสื่อฉบับไหนมาเล่นเลยคดีน้องชมพู่มึงแม่งตามชิบหายเลยแต่วันนี้กูโดนตำรวจยัดคดีกูเต็มไปหมดนะ ไม่ไม่เคยมาทำข่าวไอ้เย็ดแม่ ไอ้สื่อส้นตีน ขุดตอไม้เจอมึงยังไปทำข่าว อาสาไปจับงูมึงก็ไปทำข่าวแต่กูโดนตำรวจยัดคดีเต็มไปหมดเลย มึงไม่ทำข่าวเลย นะทั้งไอ้พุทธอะไรนะทั้งไอ้แพททั้งไอ้เฮียนะทั้งหลายแหล่นะวันนี้ไม่เคยพูดถึงเลยนะ ทั้งนี้มึงดังมาจากการที่มึงเคยช่วยเหลือสังคมเป็นช่องทีวีที่ตีแผ่ความจริงให้กับสังคมวันนี้พอมึงดังแล้ว มึงไม่เคยสนใจเรื่องพวกนี้เลย เห็นไหมครับนักข่าวส้นตีนแบบนี้นะครับ ล่าสุดไม่มีหาคนออกข่าวไม่ได้ให้คนมาเชิญผมไปออกข่าวส้นตีนเนี่ยกูจะไปได้ไง เรื่องบางเรื่องผมเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะ คนอื่นออกก็ไม่เหมือนผมออกเพราะผมมันคือผู้เชี่ยวชาญอยากได้ผมไปบอกช่องส้นตีนของมึง ไม่ต้องมายุ่งกับกู กูมีช่องกูเอง นะแต่วันนี้นะครับ ช่องผมถูกดูดไปเรื่อยๆนะ วันนี้ฝากบอกไอ้แปะไอ้ยุทธเนี่ย ว่ากูโดนตำรวจยัดคดีเนี่ย ให้ความเป็นธรรมกับกูหน่อยดีวะ คดีน้องชมพู่เนี่ยโอ้โหมึงเกาะติดกันชิบหายเลย ส่งตำรวจลงทำคดีโอ้ เจาะลึกเลยเหี้ยแม่งจนแทบนับทรายได้ทุกเม็ดแล้วมั้งไอ้ชิบหาย แต่กูโดนเนี่ยมันเนี่ยกูกำลังโดนยัดคดีอยู่เนี่ย วันนี้คดีมันเยอะผมก็เลยรู้สึกเหนื่อยมีคนทำไมพี่มาร์คไม่ไปนำม็อบกูเหนื่อยไง กูออกไปกูก็โดนอีก พอคดีเยอะๆแม่งไปดูปีมีสิบสองเดือนกูไม่ต้องทำหาแล้วละ เดินสายให้ปากคำกูก็เหนื่อยแล้ว เห็นไหมครับ มีแค่สื่อช่องไหนกล้าไหมครับวันนี้ มาจ่อแล้วนี่มีตำรวจแม่งพยายามยัดคดีมาร์กเนี่ย สื่อช่องไหนกล้ามั่ง มาทำนี่เนี่ยกูว่าเรื่องนี้แม่งจะดังมากเลย นะครับ เรื่องบอสนี่นะ ปรากฏ ซี เอ็น เอ็น เป็นคนออกนะครับ สื่อไทยแม่งไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรแล้วครับ แต่พอเรื่องมันดังแล้วตอนนี้โอ้แย่งกันเอาซีนใหญ่เลยตอนนี้ออกกันทุกช่องเชิญคนนู้นเชิญคนนี้มาให้ทัศนคติมาแสดงความเห็นอย่างโถ่ไอ้สื่อกระจอก นะถ้ามึงเป็นสื่อมวลชนจริงๆมึงต้องกล้าเรื่องของกูด้วยดิวะ กล้าไหมที่ตีแผ่วันนี้มาร์คพิทบูเนี่ย วันนี้แม่งพยายามเป็นพลเมืองดีนะ เพียงแต่ยืนตรงข้ามรัฐบาลนั่นเองนะ แต่ผมก็ไม่เคยทำผิดกฎหมายนะ แต่ผมกำลังถูกยัดคดีอ่ะ เออ ยัดคดีจากใครจากเจ้าหน้าที่รัฐ ทุเรศไหมครับขนาดผมยังโดนแล้วชาวบ้านนะครับคุณลองคิดดูได้ชาวบ้านจะโดนหนักขนาดไหนครับ ขนาดมาร์คพิทบูแม่งยังโดนแบบนี้ เออ วันนี้มันเลยทำให้นักต่อสู้แม่งน้อยเพราะมันทุกคนก็กลัวพี่เกรียงไกรก็โดนไม่รู้กี่คดีนะครับ นักต่อสู้แม่งโดนคดีกันเป็นแถวเลยอะ แต่ไม่สู้ก็ไม่ได้ครับถ้าผมไม่สู้แล้วใครจะสู้ครับ ใช่ไหมแล้วชาวบ้านจะอยู่กันยังไงครับ เออ ขนาดผมไม่ยังโดนแบบนี้แล้วดูชาวบ้านครับที่ไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชไม่มีปากไม่มีเสียงไม่มีตังค์ ไม่มีคนรู้จักไม่มีเส้นไม่มีสาย จะโดนอะไรครับ เออวันนี้มึงนั่งมอนิเตอร์กูอยู่มึงกล้าเปล่ามึงกล้าเรื่องนี้ขึ้นมาพูดหรือเปล่า ไอ้สัตว์มึงจะรายแต่รายงานแต่กูด่ารัฐบาลเนี่ยมึงรายงานวันนี้กูโดนรังแก มึงรายงานนายมึงด้วยสิว่าว่ากูแม่งก็ถูกแกล้งนะเว้ยกูถึงลุกขึ้นมาเป็นแบบนี้ ถ้ามาร์กมันไม่โดนรังแกมันจะกล้าลุกขึ้นมาสู้หรอ กูก็ทำมาหากินกูตามปกติเลยทำไมวันนี้กูต้องมานั่งสู้เสี่ยงคุกเสี่ยงตารางอ่ะ เพราะกูถูกรังแกไงมึงเคยสนใจมั่งหรือเปล่าล่ะ วันๆมึงสนใจแล้วมั่งอ่ะ ใช่ไหมครับ วันนี้นะไอ้หน่วยงานไหนหน่วยงานที่ประชาชนไปยื่นหนังสือแล้วแม่งคดีไม่เป็นไรยุบทิ้งเด้อไอ้สัตว์ข้าราชการแม่งสองล้านกว่าคนแล้ว เงินมหาศาลนี่ต้องเลี้ยงไอ้ข้าราชการหลังยาวพวกนี้นะ ใช่ไหม แต่ว่าประชาชนไม่ได้รับการคุณคิดดูนะข้าราชการสองล้านเนี่ยประชาชนมีแค่หกสิบกว่าล้านคนเนี่ยมันแทบจะหนึ่งต่อสามสิบนะครับ ทำไมมันดูแลประชาชนได้มีความสุขไม่ได้นะ เห็นไหมครับ เพราะมึงดูแลแต่คนรวยไง คนจนมันก็เลยต้องรับกรรมนะครับ นี่ขนาดแม่งจะสร้างแพะด้วยโอ้โหแม่งทำคดีเท็จบิดเบือนหลักฐานสารพัดสารเพนี่คือความ นี่มันไม่ใช่ครั้งแรกผมเชื่อมันมีมากนี่มาตลอดเวลาแต่มันไม่ดังครับ แต่ตอนนี้มันดังขึ้นมาครับพวกเราต้องอย่าหยุดนะครับต้องต่อครับบี้ขยี้เข้าไปครับ ประชาชนประท้วงมึงจะเอาจดหมายเอากฎหมายจัดการเขา แม่งมีการปล่อยข่าวจะเอาจับกวาดล้างนักศึกษาไอ้เหี้ยแต่มันเรื่องที่ประชาชนได้รับความทุกข์ทรมานมึงไม่เคยเลยอย่างเงี้ยก็แค่ย้ายอ่ะ ตั้งกรรมการสอบผิดวินัยไม่ร้ายแรงนี่นะส้นตีน คลิปผมออกไปเต็มไปหมดอะแต่แม่งก็ไม่เห็นมีใครที่แม่งจะ คิดจะสนใจ เชิญผมไปคุยก็ได้นะเนี่ยมาร์คเอาไหนวะ มึงด่ารัฐบาลเหลือเกินไหนมาคุยกันเรื่องอะไรวะ เออ ไหนว่ามึงถูกยัดคดีจริงเปล่านี่ดูดิกูถูกยัดคดีจริงหรือเปล่าเนี่ย มีใครสนใจไหมครับ แม่งจ้องจะไอ้เหี้ยจะส่งแต่หมายเรียกกูไม่ให้ปากคำ เออ พอมีข่าวดังทีก็โอ้โหจะนี้แม่ง พวกผบตรตั้งกรรมการสอบต้องการรู้ผมเป็นสิบห้าวันเรื่องกูนี่ร้องเรียนไม่ต้องนานเลยไม่เห็นไปถึงไหนเลย ไอ้สำนักงานเจเลเนี่ย จนป่านนี้ควยแม่งส่งเรื่องมึงอ่ะเออไอ้เหี้ยจนป่านนี้แล้วเนี่ยไหนผลสอบมึงยังไม่ออกเหรอ เฮ้ยสำนักงานเหี้ยแห่งชาติ จนป่านนี้ยุบทิ้งเลยไอ้เหี้ยนายพลแม่งเป็นฝูงไอ้ควย เห็นไหมครับ แล้วประเทศมันจะดีกันยังไงวันนี้ผมดีใจมากที่ นักศึกษาลุกขึ้นมาช่วยกันต่อสู้เพราะเราจะทิ้งไม่ได้ผมนึกไม่ยอมใครรังแกนักศึกษามาเจอกู เพราะวันนี้เขาลุกขึ้นมาสู้เขามาเสี่ยงกับเราเนี่ยเราต้องช่วยเขานะเป็นกำลังใจเขา เออ เพราะรัฐบาลมันไม่ทำหน้าที่ไง กูแม่งพยายามเป็นพลเมืองดี กูพยายามช่วยเหลือประชาชน แต่มึงเสือกพยายามยัดคดีกูไอ้เหี้ย แทนที่เออจะเชิดเออให้รางวัลเชิดชูกูเออมาร์คแม่งเป็นเยาวชนดีเด่น เป็นพลเมืองดีเด่น ใช่ไหมครับแต่มึงเสือกจะยัดให้กูเป็นนักโทษไอ้เหี้ย ผมมีอะไรที่มันเลวร้ายนะครับในชีวิตผม ผมพยายามทุกอย่างที่ช่วยเหลือปกป้องคนที่โดนรังแกคนจนเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือแล้วก็ช่วยเหลือมาโดยตลอด แต่สิ่งที่ผมได้รับ ก็คือการพยายามที่ผมเป็นนักโทษ แต่คนขนยาแม่งไม่ไม่เป็นไร เจริญเติบโตได้ดิบได้ดีใช่ไหมครับ เหี้ยไหมครับ เออ ผมแม่งพยายามจะเป็นคนดี เดินตามรอยเท้าพ่อ ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินแต่พวกมึงพยายามให้กูเป็นนักโทษให้ได้ แต่คนนี้เหี้ยมึงกำลังปกป้องไว้ ดังนั้นวันนี้นะสงครามครั้งนี้เนี่ยมันต้องจบในรุ่นนี้แหละครับ พวกเราต้องช่วยกันนะครับ ถ้าคุณไม่ใช้โอกาสนี้นะคุณจะไม่มีโอกาสอีกแล้วนะ วันหนึ่งถ้าเกิดเขามาสู้เพื่อพวกคุณแล้วคุณไม่สู้เพื่อพวกเขาบ้างนะครับ อีกหน่อยจะไม่มีใครกล้าลุกขึ้นมาสู้ วันหนึ่งคุณโดนกับตัวคุณเองคุณจะรู้สึกในวันที่คุณไม่มีใครแล้ว วันนี้คุณยังมีคนร่วมสู้คุณคุณต้องรีบสู้ซะ ก่อนที่คุณจะไม่มีโอกาส วันหนึ่งนักรบ รู้สึกว่าการสู้นี้วันหนึ่งท้ายสุดพอแพ้ก็คือจะถูกทอดทิ้งใครจะกล้าลุกขึ้นมาสู้ ฝากไว้เป็นข้อคิดสำหรับวันนี้ หัวข้อผมวันนี้ครับรวยแล้วอย่าพยายามมาเปรียบสังคม